อ้าววันนี้ก็ยังคงเป็นวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ครับลืมวันเลย
ปี 64 เราก็ยังจะรีวิววันนี้เอาหรือวาง
แวนคาร์ด
ยังอยู่ที่แวนการ์ดอยู่นะครับ
VBT 01
VBT 01-2 จะเป็นชุดเสริมชุดแรก
ของ
ของแวนการ์ดภาค V เลยนะครับ
อันนี้คือ 2เราก็จะมาอยู่กับ
เอาละมัน
คังเอโร่ and Oracle Think Tank
ดูซิจริงไหม
ก็จะมีคังเอโร่
ดูนะครับตรงนี้ดำๆนี่ไคโร่กี่ใบครับ
16 ใบ
16
Oracle 26 ใบ
เป็น 42 ใบเท่ากับขีดหนึ่งเลย อ๋อ พี่ลืมบอกไปว่า ออราเคิลเนี่ยซื้อ 4 กล่องเล่นได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ซื้อ 4 กล่องเล่นภาค V ได้เลยนะ
ส่วนของคลิปหนึ่งนี่4กล่องโนวาก็เล่นได้เลย
โนว่าเมื่อกี้ก็เล่นได้เลยนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะไปดูที่
คังเอโร่ก่อน
คาเงโร่ก่อนนะ
ครับผม
เรามาเริ่มที่ข้างบนก่อน อันนี้เราจะกั้นด้วย
ครับผม
กั้นแขนด้วยเม็ดพลัง 16 ใบนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16 เราจะเริ่มคางเงโร่ก่อน เริ่มตัวหน้ากล่องเลยเป็นฟลอย
ชื่อว่า Dragonic Waterfall ต้น
เก่งด้วยบอกเลย เฮ้ยไม่ใช่ฟอยไว้หน้ากล่องเป็นโอราเคิล
หน้ากล่อง Oracle ตอนนี้ไม่ใช่ฟอย
แต่ตัวนี้ไม่ใช่หน้ากล่องอ่ะ
Dragonic Waterfall นะครับตัวนี้บอกว่าเมื่อลงสนามเลือก retire rear guard เกรด2หรือสูงกว่าของคู่แข่ง1ใบลงช่อง van นะแล้วก็ skill 2บอกว่า skill ที่ช่อง van เมื่อ unit นี้โจมตี ค่า cost ก็คือ soul blast 1ใบที่เป็นการ์ดเกรด3นะครับย้ำนะครับการ์ดเกรด3จนจบการต่อสู้ unit นี้บวก 10,000 บวก1 critical
โบกี้ด้วย
และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือได้
พิทักษ์คืออะไร
พิทักษ์ก็คือ จะเป็นมีอย่างเช่น
PG
PG
แต่ที่ฟ้าฟ้ามันคืออะไรวะเนี่ยลองดูสิ
ง่ายๆเลย ฟ้าเป็น art มันเฉยๆครับ
โอ้เสีย
อันนี้กรอบมันผมมาแค่นี้ไง
เสีย กรอบเสียอ๋ออันนี้มาบังใช่ป่ะ
ไม่ได้เสีย ใช่ใช่ใช่
อ๋อนึกว่าเสีย ไม่ค่อยไว้ใจด้วยช่วงนี้
ตัวนี้แบบเลยเป็นตัวปิดเกมนะครับ
ทางคิด ไอปิดเกมเลยเหรอ
ยัดฟอสเข้าไปอัดโตนโอ้โหตีแรงมากบอกคีด้วย
ไหนว่ามาสิ
ตัวต่อไปชื่อว่า Berserk Dragon ตัวนี้บอกว่า skill แรกลงได้
เอาหมายถึงตัวนี้ปิดเกมหรือว่าตัวเมื่อกี้
ตัวเมื่อกี้
อะทุย
ตัวนี้บอกว่า skill ทั้งช่อง van และ
ไปแบบ
rear เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1เลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบและถ้าอยู่ช่อง vanguard ได้จั่ว1ด้วย skill rear guard นะครับเมื่ออยู่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าจำนวน rear guard คุณมีมากกว่าจำนวน rear guard คู่แข่งบวก 3,000 จนจบการต่อสู้
ดูน้ำซะ
ก็ตี 13,000
เป็นมังกือนะครับ
ตบเข้าไปพวก van 13,000ได้เลย ช่อง rear โอ้โหเก่ง
ต่อไป
ต่อไปนะครับเพิ่มแห่งความหวังเอลโมนะครับตัวนี้ skill แรกบอกว่าที่ช่อง rear guard เป็น skill con นะครับในการต่อสู้ที่ boost unit นี้บวก 3,000 แล้วก็ skill ที่ 2 บอกว่า auto rear guard เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ counter blast เอ้ยพูดผิดค่า cost นะครับ retire unit นี้จั่วการ์ด1ใบหงาย dam 1 counter charge 1นั่นแหละ ตัวไหนลืมอ่านชื่อก็ขออภัยนะครับ คูเอลดากอนตัวต่อไป ตัวนี้บอกว่า skill con บนมือนะครับ ใน turn คุณที่ rear guard ของคู่แข่ง ใน turn คุณที่ rear guard คู่แข่งถูก retire คุณสามารถ call normal call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้แม้ว่า
Normal คือ normal call คืออะไร
call ปกติ
อืม
แม้ว่า vanguard ของคุณจะเป็นเกรด2หรือต่ำกว่าก็ตาม ก็คือมันลงมาตบเด็กได้เลยนะครับ ถ้าเกิดตามเงื่อนไข แล้วก็ skill ที่ 2 บอกว่า auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard hit นำ unit กลับขึ้นมือ แล้วก็ soul charge 1
พี่บอลอย่าพูดเร็วมากครับ เดี๋ยวน้องเด็กๆน้องๆฟังไม่ทันนะครับ
ฟังไม่ทัน พี่ขออภัยนะครับ
มา
ตัวต่อไปนะครับตัวนี้บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน ลืมชื่อ Dragonic Gaius skill ที่ช่อง rear guard auto เมื่อ unit นี้ boost ให้เกรด3หรือสูงกว่า counter blast 1นำ unit นี้เข้า soul unit ที่ถูก boost ได้รับ1 critical จนจบการต่อสู้ และบอกว่าเมื่อเข้า soul power ที่เพิ่มขึ้นจากการ boost จะหายไป ตัวนี้ก็คือเอาไว้
ก็คือที่บูธก็หายไปเพิ่มขี้แทน
ต่อ waterfall โหดมากตี3คีได้เลย
ลุกขึ้นมาตีใช่ไหม
เคย ตอน waterfall ตีอ่ะกดคอตัวเมื่อกี้มันบวก3คีผมเคยตายมาแล้ว <laughs> ตัวต่อไปเป็น
เอาแล้วเราฟื้นมาได้ไงวะแมวแปดแปดต่อ
ฮะ 88ตัวต่อไป
นี่คือ
พีดอ PG ของ
ดอพีจีรู้กันนะ
ชื่อว่าไววันการ์ดบารี่
ก็เป็น trigger trigger เป็นดอ ถ้า trig ได้เช็คได้ก็จั่ว แล้วก็เอามาใช้เป็น PG ตก dam ก็ร้องนะครับ
ตัวต่อไป Vortex Dragon skill active ที่ช่อง Vanguard once per turn
เดี๋ยวนะพี่ถามอีกหน่อย ตัวนี้เป็นดอ PG ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราใส่ดอ4ใบ แล้วเราใส่ PG 4ใบได้ไหม ดอ PG 4ใบ แล้วใส่ PG 4ใบไหมเป็น8 ใบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่ากฎบอกว่า
กฎบอกว่าการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์สามารถใส่ได้ไม่เกินได้แค่ 4ใบไม่เกิน 4 ใบ
ได้แค่ 4 ใบไม่เกิน 4 ใบนะ เอาเป็นเข้าใจตามนี้นะครับ
ตัวต่อไป Vortex Dragon skill ที่ช่อง Vanguard นะครับ once per turn counter blast 2เลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบ ถ้าบน damage zone
ยังไม่โค
ของ โดน damage zone มีการ์ด
โดนมาซ้อนฮะ
5ใบ ทิ้งการ์ดทุกใบบนมือคุณและ rear
เปล่านะไปต่อ
retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่ง skill มันก็ดูเหมือนจะแรงนะ แต่น่าจะใช้ยาก
ใช้ยากไม่ติดกิฟต์ด้วยนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน skill ล่างไม่เสร็จไปเมื่อกี้
เอามา
ตัวมันไม่ติดกิฟต์ด้วยนะตัวเนี้ย
skill ล่างบอกว่าได้ทั้งช่อง van และ rear เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ unit นี้บวก power 5,000 จนจบ turn
5,000เอง
stack ซ้ำได้
แต่มันเผาทุกใบไหมเหรอครับ
หลังจากขอทุกใบมันก็
อ๋อเผาทุกใบ
ใช่ใช่
ก็ตามที่เผาอะ
skill ตัวต่อไปมังกรหมอบสไตเคน con ช่อง vanguard
นี่มันหมอบไม่เห็นมันหมอบเลย
มันไม่หมอบแต่ว่า
มันกำลังลุกไง
skill มันหมอบ
มันหมอบอยู่แล้วมันลุกโป่ง
skill มันหมอบจริงครับ
88
อยู่ช่อง van ตีไม่ได้ครับ <laughs> หมอบเลย
แล้วไงต่อ
skill ล่างบอกว่าเมื่อถูก ride โดย ride ทับโดยเกรด3 counter blast 1จั่ว1ใบและ vanguard ของคุณบวก5,000บวก cri จนจบ turn
ใช้ยาก
ตีถ้าไม่ได้ตีก็ไม่ได้เช็ค
ใช้ยากบอกเลย
ไม่ได้เช็คก็เหมือนกับการ์ดไม่เท่า
อาจจะใช้ยากแต่ใครเก่าๆแล้วแต่ ต่อไป Bellicosity Dragon skill ได้ทั้งช่อง van และ rear auto เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ unit นี้บวก power 5,000จนจบ turn ก็เอาไว้ปั๊ม
เรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะตีโง่ๆอะไรนะ
<laughs> ปั๊มพลังตี
ปั๊มพลังตีโง่
ตัวต่อไปลิซ่าโซเยอร์ลาเปีย skill ได้ทั้งช่อง van และ rear เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ใน turn คุณ unit นี้ได้รับ power 5,000 ก็ skill เดียวกับตัวเมื่อกี้ แต่ว่าเป็นเกรดหนึ่ง
โง่เหมือนกัน
ไป boost แรงๆได้นะ
เอาเล่นเราเล่นนะสนุกสนุกขำๆ
ก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้อยู่ ตัวต่อไป Spill Over Dragon skill เกิดที่ช่อง rear เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost และโจมตี vanguard counter blast 1และนำ unit นี้เข้า soul เลือก retire rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าคู่แข่ง1ใบ ก็เอาไว้ retire ได้ก็เปลือง
ใช้ได้อยู่หอยบอลเนี่ย
เปลืองไหมนะ
ใช้ได้อยู่หอยบอลนี่ไม่ค่อย work นะพี่ว่าใช้ได้อยู่ของมันเนี่ยมันจะใช้ได้ทุกใบอ่ะ
เฮ้ยเก่งเก่ง เก่งมันเผาแทบทุกใบอยู่แล้วไงคังเอโร่ก็ได้พลังปั๊มปั๊มไป
ตัวต่อไป
เอาตัวลงเก่งใช่ไหม
เก่งเก่ง
ตัวต่อไป
เก่งอยู่
skill ได้ทั้ง van และ rear นะครับ เป็น skill active counter blast 2เลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบและ unit นี้บวก3,000จนจบ turn เปลือง blast เหมือนกันนะ blast หนักเหมือนกันนะ
โอ้เขาใหญ่ใหญ่ เขาจอมปีศาจเลยเนี่ย
ตัวต่อไปดามานันดากอน skill ได้ทั้งช่อง van และ rear นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าจำนวน rear guard คู่แข่ง unit นี้บวก5,000จนจบการต่อสู้
ทำยากเหมือนกัน <laughs> เรียกาก
ให้มากกว่า
เผาเขาเรื่อย
ตัวต่อไปครับ
โอ้ยคลิปน่ารักว่ะ
Instigate Griffon
คลิปฟอนนี่เอง
skill ได้ทั้งช่อง van และ rear อีกแล้วนะครับ once per turn counter blast 1เป็น
ตัวไม่ เห็นดำเลย
skill active unit เผ่า Flame Dragon ของคุณ1ใบได้รับ power 5,000
ตัวไม่เห็นเป็น
กิฟฟอนดำดำมันแมวพี่
<laughs>
กิฟฟอนมันต้องไม่ดำนี่แหละ
ถ้ามันไม่ใช่ once per turn มันจะปั๊มมันมากนะตัวเมื่อกี้
แล้วไม่เห็นเป็นมังกรเลยมัน Flame Dragon ยังไงเนี่ย
มันเลือก Flame Dragon ใบอื่นเอาจิ้มจิ้มให้เพื่อน
ลูกครึ่งลูกครึ่ง เอาจิ้มให้เพื่อนเว้ย
ตัวต่อไปครับ เพลิงนรกแห่งการระเบิดอรุณแรงกาบิยา skill ได้ทั้ง van และ rear อีกแล้วนะครับ เมื่อ unit โจมตี vanguard ถ้าใน turn มี rear guard คู่แข่งถูก retire unit นี้บวก10,000จนจบการต่อสู้
เอาบกมือเลยเว้ย
พลังค่อยแรงหน่อยนะ
วันสุดท้ายของเด็ก
สุดท้ายนะครับ skill active ช่อง rear
เลดล็อก
นำ unit นี้เข้า soul ชื่อไฟล็อก ตัวนี้ชื่อไฟล็อก
ให้มันล็อกเหมือนกันเหมือนกัสเมื่อก่อนพี่เคยเล่นกัสซัมมอนเนอร์
เอาใหม่ skill บอกว่านำ unit นี้เข้า soul เลือก retire rear guard เกรด0ของคู่แข่งหนึ่งใบ
เหมือน
ง่ายๆ
ออกมาเป็นล็อกเหมือนกันเอง
ครับ แค่นี้เอง
ต่อไป Oracle
จบไปเดี๋ยวจบสำหรับคังเฮโร่แล้วนะพี่เอาออกเดี๋ยวเราไปดู
จบไปสำหรับ
ออราเคิลกันนะ
ครับผม
ต่อไปก็จะเป็นออราเคิลอ๋อพี่ลืมบอก
Oracle
ในกล่องเนี่ยจะมี
มี marker นะครับ เป็น gift marker ก็คือ
กี่ใบ
อย่างละใบครับ เป็น Force Accel แล้วก็ Protect อย่างละใบ
นี่นะครับซื้อ4กล่องแล้วก็ไล่ได้ครบเลยนะครับ
สี่
ต่อไปออราเคิลเฮ้ยในการเขียนว่าอะไรโอราเคิลใช่ไหม
ใบ Oracle ทิ้งแทง
พี่ต้องเขียนตามเนี่ยครับน้องลองดูนะ นี่มันเขียนว่าอะไรเนี่ย
โอล่ะคือ
Oracle ทิ้งแทง
เห็นไหมโอราเคิลนะพี่เลยเรียกตาม
เราลองเรียกตามการ์ดนะครับ
เราเรียกตามลิขสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์เขียนครับโอราเคิล
ครับ
อย่าเพิ่งมาแซวพี่นะเวลาพี่ จั่วหัวลงคลิปอะมา
โอเค เปิดด้วยครับ CEO อามาเทราสึนะครับ skill แรกเลย Active จากช่อง vanguard นะครับ once per turn counter blast 1จั่ว1ใบ ดู1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำใบนั้นไว้บนสุดหรือล่างสุดกองการ์ด skill ที่
นี่เรา อันนี้ตัวที่สอง
skill ที่2 auto ได้ทั้ง van และ rear เมื่อมีการดูการ์ดจากกองการ์ดคุณใน turn คุณ unit นี้ได้รับ power บวก5,000จนจบ turn แล้วก็มันมีวงเล็บบอกด้วย ทำงานเมื่อมีการใช้ความสามารถดู
จบก็ไม่บอกไม่จบก็ไม่บอก
ทำงานเมื่อมีการใช้ความสามารถดูแสดงหรือค้นหาไม่ว่าจะดู กี่ครั้งในหนึ่งความสามารถจะได้รับแค่5,000
ได้แค่5,000นะเหมือนกับ
เปิด 7เปิด 8ก็ได้แค่5,000
เปิดกี่ครั้งก็ได้ก็เหมือนกับได้5,000แค่ครั้งเดียวนะครับ
เปิดกี่ใบ
อันนี้ได้ดูเราจะให้ดูฟอยล์
ไม่ได้เปิดเป็นครั้งนะเปิดเป็นใบ
เป็นใบเป็นใบ
ครั้งหนึ่งอาจจะหลายใบแต่ได้แค่5,000
นี่ฟอยล์ก็จะเป็นเรียบๆนะครับ นี่ ก็เหมือนกับฟอยล์ลุงนิดๆอ่ะ ไปต่อไปมาโอ้น่ารักจังเลย
Imperial Daughter นะครับ skill นี้
โอ้ยหล่นเอาว่ามา
auto ช่อง van เมื่อลงสนาม counter blast 1ดูการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำ1ใบจากนั้นขึ้นมือนำ1ใบจากนั้นเข้าสู่ soul หรือไว้บนสุดของกองการ์ด ถ้า ride ทับเกรด3 unit นี้บวก 15,000 บวกคริจนจบ turn ใน skill แรก skill ที่ 2 ต่อไปบอกว่า Active one per turn soul blast 1 unit ของคุณ1ใบบวก 6,000 จนจบ turn ครับ หมดแล้ว
แล้ว
ตีแรงมีคริด้วย โอ้โหตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ตัวสุดติ่งกระดิ่งแก้วแมวแวววับนะครับ Silent Tom นั่นเอง skill ได้ทั้ง van และ rear นะครับ เมื่อลงสนาม counter blast 1บวก 6,000 จนจบ turn และ skill โหดคือ skill ล่างครับ ได้ทั้งช่อง van และ rear ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard คู่แข่งไม่สามารถ normal call unit จากมือลง
Normal call คือ
normal เอ้ย
เช่น
ผู้ผิดคู่แข่งไม่สามารถ
normal
call normal unit จากมือลงช่อง guardian normal unit ก็คือตัวที่เป็นแถบ
เกรดหนึ่งเกรดสองดูเนี่ยดำๆอย่างเงี้ยไม่
ดำ
ที่ไม่ใช่ trigger
ได้นะ
ใช่
เกรดศูนย์บางใบก็จะเป็น normal unit นะถ้ามันไม่ได้
แล้วใช้กิฟต์
พ่นเหลือง
การ์ดได้ไหม
Gift guard ได้
นี่เพราะมันไม่ใช่ normal นะ
gift เป็น gift <laughs> gift เป็น
ดีออกมาดิ
gift นะครับ
นี่วันนี้ดิโดย
กิฟถือว่าไม่ใช่ unit
มือพี่ไม่ว่างอ่ะต่อไป
ต่อไป Circle Magus skill บอกว่าช่อง van และ rear เมื่อคุณได้เช็คพบการ์ดเกรด2หรือสูงกว่า คุณสามารถนำการ์ดใบนั้นเข้า ไปนั้น เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาใหม่เอาใหม่
นำการ์ดใบนั้นไปล่างสุดของกองการ์ดได้ถ้าทำจั่วหนึ่ง แล้วก็ skill 2บอกว่าเมื่อถูก ride ทับ counter blast 1จั่ว1ใบ
โอ้ยมือสั่นเลยโอ้ยหมดแรงวันนี้เหนื่อยมาก การ์ดออกวันนี้ไปซื้อวันนี้โอ้ยเหนื่อย
มาเราสู้ต่อกันนิดนึงครับ skill ตัวต่อไป Victorious Deer บอกว่า skill อยู่ที่ช่อง van และ rear once per turn soul blast 2การ์ดเกรด3ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณ1ใบ โอ้ใช่เพิ่มกันนะเนี่ย ดูการ์ด7ใบบนสุดของกองคุณ แสดง Critical Trigger ไม่เกิน2ใบจากในนั้นนำการ์ดที่แสดงไปเรียงบนสุดของกองการ์ดคุณตามลำดับตามใจชอบ สลับการ์ดที่ถูกดูที่เหลือและนำไปไว้ล่างสุดของกองการ์ด และ unit 6ใบของคุณได้รับ power 10,000จนจบ turn
อ้าวเก่งนะเก่งโคตร
ต่อไปไปไหนแล้ววะ
วางนี้ครับวางอยู่ตรงนี้
ไอฮิวมันเลียงมั่วอีกแล้ว
ไม่มันวางก็วางอยู่เหมือนเดิมไง
มันเอียงไงเห็นไหม
อ๋อมันอิน
มันเอียงล้ำออกไปนะ
ไม่รู้ผมไม่ใช่คนเรียง
แต่ โอ้เมื่อกี้บอกรอบ
โอเค
ผมเรียงแค่ฝั่งนี้ผมเรียงแค่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมไม่ได้เรียง
แรกบอกมาเรียง อ้าว
โอเคต่อไป Promise Daughter
ไอบอลเรียงเนี่ยฝั่งเนี้ย หัวเราะเลยมึง
skill ช่อง van และ rear นะครับ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมีการ์ดบนมือ 4 ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก 6,000 แล้วก็ skill ล่าง unit นี้ไม่ถูก retire จากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง skill ล่างอยู่ช่อง rear guard และก็ช่อง guardian ไม่สามารถ retire ได้
โอ้โหอย่างนี้อ่านชัดเลยว่าทำแบบนี้ก็ได้นะอ้าวถ้าเบอร์ซะเลย
ครับผม
อ่ะต่อไป เสียเวลา
พีเจ
ต่อไป PG นะครับดอ PG
เป็นดอนะครับก็คือเช็คได้เมื่อไหร่แล้วก็จั่วแล้วก็ถ้าตัวนี้ขึ้นมือได้เมื่อไหร่ก็เอาไปเป็นพีเจ ต่อไป
Yellow Witch เมเมะเมื่อลงสนามที่ช่อง rear guard นะครับ ดูหนึ่งใบบนสุดของกองการ์ดคุณนำไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ดก็ได้
นั่นเจ้าหญิงหรือเจ้าสาวชุดนี้
สองแล้วเรียงเอาไอ้สองแล้วสองแล้วสลับเอานะ ตัวต่อไป เทพธิดาแห่งการรู้แจ้งโซโทริฮิเมะ
โอ้ตัวนี้ก็สวย
skill auto ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard counter blast 1จั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ และ unit นี้บวก 6,000 จนจบ turn ถ้า vanguard คุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่าดูหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ดก็ได้
นี่ดูสิดูแล้วเป็นเทพธิดาจริง
สวยมาก
เรียงกองกันรัว
ๆสวยจริงๆ
ตัวต่อ
เฮ้ยนั่นแฝดนรก
โอลา <laughs> guardian เจมินี่ skill active ช่อง rear guard ถ้าบน damage zone คุณของคุณมีการ์ด3ใบหรือมากกว่า ค่า cost ก็คือนำ unit นี้เข้า soul แล้วหงาย dam 1
เติมคอร์สเติมคอร์ส
พาวเฟอร์เรเมกัสเมื่อลงสนามดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำไว้บนสุดหรือล่างสุดก็ได้
ดูอีกแล้วมันจะดูอะไรกันนักกันหนา
สายส่อง
ดูแล้วก็เคลื่อนไหวตามใจชอบ
ต่อไปเป็น PG เกต1ชื่อลูโอเทเมกัส
ก็เป็น PG ธรรมดานะครับ ถามอีกทีนึงอันไหนดออยู่ไหน
เราอยู่นี่
นี่ พี่บอลครับถ้าเราจะใส่ดอ4ใบเดียวที่เป็น PG กับ
ครับผม
PG ที่เป็นเกรด1 4ใบรวมกันแล้วเป็น8ใบได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เพราะว่าพิทักษ์ต้องใส่รวมกันไม่เกิน4
ไม่เกิน4นะเมื่อกี้ขีดหนึ่งพี่บอกไปรอบแล้วแหละพี่แกล้งถามเองนั่นแหละ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เหรอ
รู้นะเอา
ตัวนั้นต่อไป
นี่
มิโกะแห่งสงคราม ซาลาสะ skill <laughs> อย่าขำดิ เดี๋ยวหลุด skill ช่อง van และ rear เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำไปไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ดอีกแล้ว ถ้านำไปล่างสุด unit นี้บวก 6,000จนจบการต่อสู้
ให้บวกเยอะว่ะ
สองอีกแล้ว
โอ้โหชอบส่อง
ตัวต่อไป
ส่องอีกแล้วดูการ์ดก็ไม่ใช่ไม่ใช่
มิโกะแห่งความแน่วแน่จิโตเซ skill ช่อง van และ rear active นะครับ once per turn ทิ้งการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่งและ unit นี้บวก10,000จนจบ turn
โอ้ชีวิตทักเลยเหรอ
คีโตเกะ
เสี่ยงนะ
หัวเหลือง
เอาไว้เป็นเกม
ไม่ใช่
นี่ซื้อโค้ดนะครับ
ตัวต่อไป พี่สาวพยากรณ์อากาศซาฟ
ซื้อ
อากาศด้วยเหรอ
พยากรณ์อากาศ ซาฟ
วันนี้ ฝนตก ทั่วท้องกรุงเทพ 64%
ฝนตกก็กางร่ม
ครับผม skill auto rear guard once per turn เมื่อคุณจั่วการ์ดค่า cost คือ soul blast 1 unit นี้บวก 6,000 จนจบ turn
เอา ไอคิวนี่ ช้าจริงๆมัวแต่ภายหลัง
ตัวต่อไป Solid Turtle เอ้ย Turtle นะครับ Turtle เป็นเต่า
เต่าตรงไหนวะ
นี่ไงหกตรงนี้เป็นหัวเต่า ตรงนี้เป็นข้างหลังเป็นกระดองเต่า
โอ้มองแล้วไม่รู้
เมื่อลง skill auto rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 1จั่ว1ใบและทิ้งการ์ดจากบนมือคือ1ใบ ก็ หาของรีดกอง ต่อไปเทพธิดาแห่งกระแสเวลา มิซุโนะฮาเมะ auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้ boost vanguard ถ้าบน damage zone คุณมีการ์ด3ใบหรือมากกว่า unit นี้บวก6,000จนจบการต่อสู้ ตัวต่อไป Petal Fairy skill active ช่อง rear guard นำ unit นี้เข้า soul ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองการ์ด ถ้านำไปล่างสุดยูถ้านำไปล่างสุด unit ของคุณหนึ่งใบได้รับบวก5,000
เฮ้ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่าเราลงระเบิดตั้นก่อนเลยแล้วกันนะ ลงระเบิดตั้นก่อนเลย
ตัวต่อไป
ไม่ต้องอ่านนะมั้งอ่านแค่ชื่อพอมั้ง
Shooting Toby ไม่มี
พอ
skill shield 15,000เก็บหนึ่ง
นี่ดูพลังเท่าไหร่ครับ
shield
พลัง 7,000แต่ดูชิวครับ
พลัง 7,000 shield 15,000
ชี้ที่บอล
นี่เอ้ย
ช้านี่
ผมดูในจอ ได้วะ งง
ต่อไป
ต่อไป
ไก่กุ๊กกุ๊ก KFC มาเอง
ลัก bird บอกว่าเป็น bird อะพี่
เบิร์ดเหรอ
bird
เบิร์ดก็เบิร์ด
skill auto rear guard
กระตากกระตาก
เมื่อลงสนาม
หัวเป็นหงอนเลยกระตากกระตาก
soul blast 2จั่วหนึ่งใบ unit นี้บวก6,000จนจบ turn จบแล้วครับ
ไอคนเขียนชื่อมันกินเหล้าเปล่าวะ
<laughs>
ไอคิวไม่ส่งมาอีกแล้ว
ตัวต่อไป White Nest Rabbit เป็นตัวเริ่มครับ เมื่อถูกเลยครับจั่วหนึ่ง
กระต่ายแล้วก็ต้องหมายจันทร์
แล้วก็ตัวต่อไปเป็นตัวเริ่มนะครับ แต่คนละชื่อกันโรเซนเมกัสนะครับ
ตัวไหนดีกว่ากัน
ตัวนี้ดีกว่าเพราะติดชื่อเมกัสเพราะว่ามันมีสายเมกัสอยู่
ต่อไปเป็น trigger นะครับ
เดี๋ยวไว้เล่น Oracle Guardian ไนเก้
ไม่ต้องบอกชื่อแล้ว
critical trigger
ขี้ใจ
shield 15,000นะครับ
แล้วก็เวลาเช็คได้อะไร
เช็คได้หมื่น
บวกหมื่นนะ
บอกคีด้วย
อันนี้ก็คีย์เหมือนกัน
คีเหมือนกัน
เลือกเอา
อันนี้ Psychic Bird ไม่ใช่ไก่
หรือจะอันนี้เป็นยังเป็นเดิร์ดบัสได้นะ
มันเป็นบอกว่าเป็นนก
จะใส่8ใบก็ได้นะครับเด็กเนี้ย
เฮ้ยตัวนี้มี bug ฮะ ตัวนี้มี
บ้างไง
bug
คือ
ทางอากาศเขาก็แจ้งนั่นแหละ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเขียนว่า critical trigger
critical จริงๆมันคือ
draw trigger นะครับ
เป็นดอนะครับ ดอไม่ PG นะครับ
draw ไม่ PG shield 5,000
เป็นจั่วเฉย
แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Sphere Magus heal trigger shield 20,000
ฮิล
ครับ
ไม่ใช่ บอกว่า heal
ไม่ใช่
อ๋อ
trigger
heal trigger
เอาละเราก็จบกันไปนะครับสำหรับ Oracle และ
คังเง
คัง
คัง
โร่
เงโร่ต้องบอกคังเงโร่และ
เงโร่
Oracle เห็น Oracle ขึ้นก่อน นี่ครับเป็น VBT 01-2 นะครับ ใต้ลิงก์นี้นะครับ มีทั้ง Shopee Lazada และเพจพี่นะครับ ก็เข้าไปร่วมแจมกันได้ว่าจะซื้อหรือจะพูดคุยไปเลยครับ เอาละวันนี้เราก็ลากันนะ สรุปลงระเบิดตั้นไปแล้วนะ เอาเลย ลงระเบิดตั้นก่อนเลยลุย โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ